ใบตองแห้งอธุกิจแสวงสุขโพสต์จุดตัดแห่งอารมณ์สำหรับพรรคเพื่อไทยแดงรักทักษิณทักษิณคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่มีคุณูปการต่อประเทศสร้างผลงานประชาธิปไตยกินได้เป็นผู้นำการต่อสู้ของคนเสื้อแดงคนจนคนชั้นล่างแม้สู้ไม่ไหวกลับบ้านอย่างวีรบุรุษผู้พ่ายแพ้ก็ยังเป็นที่รักและจะนำความรู้ความคิดกลับมากอบกู้เศรษฐกิจปากท้องประชาชน แต่สำหรับคนทั่วไปไม่รวมสลิ่มเกียรติทักษิณตัวสั่นไม่รวมแดงข้ามไปส้มที่ด่าสู้ไปกราบไป ทักษิณเป็นคนตลกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เข้าใจละทักษิณถูกรัฐประหารถูกกลั่นแกล้งกระบวนการยุติธรรมเสื่อมจนคนไทยเห็นกันหมดแต่ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าทักษิณกลับบ้านโดยไม่ได้แลกกับเพื่อไทยข้ามขั้วไม่มีใครเชื่อว่าทักษิณป่วยจนไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวความหวังที่จะเอาทักษิณกลับมาเป็นกึ่งกึ่งรัฐบุรุษผู้แสดงความปราดเปรื่องจนหมดเครดิตเพราะกลายเป็นคนตลกทางที่ดีคืออยู่บ้านเลี้ยงหลานเก็บปากเก็บคำยุติบทบาทให้เหลือน้อยที่สุดใช้ชีวิตอย่างสงบให้คนอื่นเขาก้าวข้ามไปเถอะ